อดทนเวลาที่ฝนพรางอย่างน้อยก็ทำให้เราได้เห็นถึงความแตกต่าง เมื่อวันเวลาที่ฝนจางฟ้าก็คงสว่างและทำให้เราได้เข้าใจ ว่ามันคุ้มค่าแค่ไหนที่เฝ้ารอ
ตอนนี้เรากำลังพาท่านไปสู่น้ำตกเจ็ดสีแห่งจังหวัดบึงกาฬจังหวัดที่เจ็ดสิบเจ็ดของประเทศไทยนะครับผม เรามากับพิธีกรรายการก็คือเอ่อคุณแม่พินนะครับ พิธีกรรายการเราไม่สนใจกล้องเลยครับ
โอ้มันเป็นจังซี่ติ
อ่าอ่าขอความรู้สึกนะครับ
โอ้ยมันเมื่อยเว้ย
หากเปรียบกับชีวิตของคน
โอ้ยมันเมื่อยเว้ย
ก็คงเปรียบได้กับฤดู คงเป็นฤดูที่แสนสดใส
เสียงหยัง
ตอนนี้ก็มีเริ่มได้ยินเสียงน้ำตกกันแล้ว
แต่ถ้าวันหนึ่งวันไหนที่ใจ
โอ้
จะทนทุกข์
นี่บ่
ดังพายุที่โหมเข้าใส่บอกกับตัวเอง
สาวๆยิ้มให้กล้องหน่อย เดี๋ยวเราจะไปลง ยูทูบ กัน
จะต้องมีวันหายไม่ต่างอะไรที่เราต้องเจอทุกฤดู
ใช่ใช่นะ ใช่ผ้าขาวม้านะ เอาอำลอมผัดมาก่อนล่วงหน้าแล้วนะ
เพราะอะไรกันนะสิแต่ว่าแม่นอมหรอก ลองน้ำป่าไหลหลาก
อ๋อมันเป็นอย่างนี้เหรอน้ำตก
แล้วก็มีทางเดินให้เรียบร้อยนะครับ รู้สึกว่าเจ้าที่เขาจะเซาะหินไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
เราระวังพระราชนะ พระราบรื่นนะพระราบรื่น
นี่แหละครับ
ไม่ผู้ชายว่าหันเขามาหอดใจเหรอ
น้ำตกเจ็ดสีในชั้นล่างสุดนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศโดยรอบในชั้นล่างนะครับผม
Uh, uh. Oh, taka taka, oh, taka, taka, oh, taka taka, oh, uh, uh. I guess I wasn't feeling okay. I thought that space and time went back and forth and sideways. I'm putting out fires all over the place. I guess it knocked me sideways. Oh, she made me go, uh, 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 uppercase.
ตกชั้นที่สองนะคะ ของน้ำตกเจ็ดสีค่ะ ดูเลยค่ะ
บรรยากาศนะครับ ใช้เวลาเดินขึ้นมาจากชั้นแรกประมาณสักสิบนาทีได้นะครับ ไม่ไกลไม่ไกล ตอนนี้ก็มีให้เล่นน้ำได้อย่างสบายใจเฉิบเลยกันทีเดียว
ตามมาเลยค่ะ
Uh, uh, uh. Oh, suck it to me. Oh, suck it to me. Oh, suck it to me. I'm putting out fires all over the place. I guess.
ครับมีผู้คนมาเที่ยวกันอย่างไม่ขาดสายเลย
ค่ะ
สวยงามมาก สวยงามมาก
สวยงามมาก โง่หรือเปล่า
แต่งงานด้วยกันเสียที
นะครับเป็นชาวบ้านที่มาเที่ยวกัน
อ้ายนี้พามาจากเมืองฮักสาวเหลือเกิน
ไปหาเงินเฮียก่อน
ไปหาที่ไหนอ่ะ
ตอนย้อนปะตอนย้อนปะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
สาวสาวให้คนจนจน บ่มีรถยนต์ขี่ควายน้องเห็นใจอาย
ไปขายควายเฮียก่อน
เนาะขายแล้วเนาะ
ตอนย้อนปะตอนย้อนปะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
ขายควายได้เงินสามพัน แจ่มจันทร์ให้เหลือแต่งัวไถนาสองตัว
ไปขายงัวเฮียก่อน
เอาขายเสียงเสียง
ตอนย้อนปะตอนย้อนปะตอนย้อนตอนย้อนตอนย้อน
ตอนนี้ เราเพิ่งผ่านชั้นสองมาครับ จะไปชั้นสามต่อไปดูบรรยากาศตรงนั้นเลยแพนกล้องไปนะครับ
ค่ะ
แล้วดูที่ที่เราจะไปกันครับ
โอ
ลำบากยากแค้นมากครับ
้ย
มา ไป
Hey, oh, let's go.
I, oh, let's go. I, oh, let's go. I, oh, let's go. The bumping in a straight line. You're going through a tight one. The kids are losing their mind. Blitzkrieg bop. The pilot in the back seat. The generates the heat. The things in the back seat. The blitzkrieg bop. I, oh, let's go. Shoot 'em in the back now. What they want, I don't know. They're all revved up and ready to go. They're forming in a straight line. They're going through a tight one. The kids are losing their mind. The blitzkrieg bop. The pilot in the back seats. The generates the heat. But they in the back seat. The blitzkrieg bop. Hey, oh, let's go. Shoot 'em in the back now. What they want, I don't know. They're all revved up and ready to go. They're forming in a straight line. They're going through a tight one. The kids are losing their mind. The blitzkrieg bop. The pilot in the back seat.
เราก็มาถึงน้ำตกชั้นสุดท้ายนะคะน้ำตกเจ็ดสีสวยงามมากค่ะ แพนไปทางนู้นเลยค่ะผู้คนเยอะมากฝนกำลังตกเยอะเลย โอ้โหมีคนเมาเลยค่ะ
อ๋อมีหนึ่งศพนะครับตรงนั้น ค่อนข้างที่จะสูงครับเดินทางก็ถือว่าไม่ยากมากนะครับผม สามารถขึ้นมาถึงได้ในภายในครึ่งชั่วโมงกันเลย แต่ขอแนะนำนะครับว่า อย่าขนสัมภาระมามากนัก เพราะมันหนัก โอเคเสร็จแล้วครับหนึ่งศพ เสร็จแล้วก็จะขอจบน้ำตกเจ็ดสีไว้ตรงนี้เลยนะครับ
มาหันมา หนึ่งสวัสดีค่ะ